ข้าวสารเบิดหรือบ่ข้าวสาร
ยังครึ่งหนึง
ให้ครึ่งหนึง อืม
เอ้ยยันมันบ่พอกินยันบ่ทันฉันอายเพิ่นจะกินแน่
อืม
มื้อหนึ่ง สองถ้วย
อืม นักเลยอ่ะ เอ้ย
คือ
อืม อืม อ้าวเฮ็ดหยังบาด
สบายดีเด้อ
โดยโดย
อยู่เพียงไผซื่อนะ
ฮะ
อยู่เพียงไผซื่อหนาว
อยู่ผิงไฟชื่อ
เลย
อืม หนาว ลม แห้งพี่น้องเอ้ย
เลย
หึ แค่นั้นอีกดังอีก เมื่อต่อแล้วโอ้
ตัวขาด
ขาดปีกเนาะ
เลย
ถ้าตอกหนึงไปขายอีกหม้องหนึง โอ้ย อืม นี่เพิ่นได้เงินออกใหม่เนาะ
โอ้
ทางซั่นบ่แห้งเพิ่น
เป็นดอนกับแบบหนาวแพงเลยลูกเอ้ย
นอน เออ
ขนาดแบบจังสิก็ยังหนาว
หนาวดิ
หนาวแต่ใครแน่
แม่น
เงินตอนนอนถามว่า เฮ้ยแต่ว่าจะเป็นเฮือนคือแตะกาวหั่น หนาวแห้งเลยเนาะว่า
อืมแต่แห้งพร้อมแล้วจัก
แต่ว่า
จังสีจังได้จังสีก็พอแห้งแล้ว
ขนาดบ่ห่มที่ตูมยังบ่มีแล้วลุงเอ้ยแต่เดิน
อืม
แต่ก็หนาว
ตอนนี้ค่ะ
นี่
มีอะไร
เลย
อืม
ทางอ้ายเพิ่นซื้อมาเด้ทางประตูซื้อมาแต่เดิน
บ่
ไกลขึ้นเพิ่นมา
อืม เพิ่นเป็นคือมีมีสมอย สีช้อนที่มีจีสีช้อนได้บ่นี่แพงไหนเบิด ฮะ
ทาง ทางน้องขอนคำ
ทำแบงใด
มีเพื่อนเอาเลย
เฮือน โอ้ หนาวว่ะ
ขอนเอ้ย
หนาวแฮงเนาะ มือแดด
แต่ว่าใช้แน่มันมีแดดให้ลงมัน
ฮะ
แต่ว่าหนาวก็บ่แห้งนะ
อืม
ลมบ่แห้งบ่คือบ่คือเมื่อวานนี่
หมูหน่อยเอ้าตัวตัวตากิ่งก็ลำลำไป
เมื่อวานนี่แห้งเด้
อืม อืม เออ มาแต่หมูนี่หน่อยมันจะได้ลูก ไว้เติมแล้วมันก็ เดือนปะ ว่าหาเดือนมันจักเข้ามาอยู่นี่ห้าเดือนห้าเดือนปลาย เนาะ
มันเข้ามา
ตั้งแต่เริ่มเข้ามา
เดือนอย่างแม่นเดือนหกบ่
เดือนหกอะ
ไหลมั้ง
อืม
เดือนหก เดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ด
มันหาเดือนปลายเกือบหกเดือน
หกเดือน
อ่า ตอนเริ่มกันมาแรกๆเนาะ
เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเงินคนลาวนะ
อืม
เดือนสิบสองหกเดือนเจ็ดเดือนนะ
มันนี่มัน สินดับบ่มันนี่
ชินดับ แบบ ชินดับ แปลว่าจังไหนลูก
เอา
เดือนนี้หมด
แม่น มันสิเข้าเดือนหนึ่งไปเด้
อ๋อ
มันสิเข้าเดือนหนึ่งไปเองนะ
แปลว่าหมดแล้วเดือนสิบเอ็ดนี่เนาะเดือนสิบสองนี่
หืม เดือนสองก็สิเบิดไปแห้งแล้วก็เบิดก็เบิดมื้อนี้แหละนี่
เอ้ยเดือนดับนี่
เออ อืม
ลืมไปเดือนดับไปเลย เดือนดับ
ก่อนอื่นกราบทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เบิดจุกูจุคนพี่น้องเอ้ย
สบายดีสบายดีป่ะลุง
โดยโดยเออ คือสิหนาวเนาะ อืม โอ้ยเนาะ มานั่งฟังเสียงสังกะสีดังแว่ไปแล้วพูดได้บ่พักน่ะ
หมดแล้ว
พูดแล้ว เออ พูดตอนไหน
ต้องแมวเป็นหนวดจัน
เออ คักอีหลี อืม พูดแล้วแม่เป็นฮดว่าซะ อืม บ่ได้ไปหาบดบ่
อ๋อ
เป็นหยังกูบ่ไป
เป็นนั่ง มันบิคอน
โอ้ยคอน
ไปหาก็บ่มีทางแวเพิ่นไปวันนั้น
บ่ อืม ขอนบ่หลายเนาะ
คนมันจะตะบาย
ฮะ เป็นหยัง เออ เอ้าบ้านนี่ ลมหนาวมาบัด เป็นอัน ผีเข้า เออ
อ๋อ
โรคพยาธิมากับลมบ่ ฮะ
แม่น
<laughs> พยาธิมากับลมเลยเนาะ
เออ
อืม เข้าไปยังมาทาง
กินข้าวกับปลานึ่ง
ปลาเน้น อืม เขากับปลาได้สละจังได้สละ <laughs> เป็นได้คือแข็งแรงเลย
เออแข็งแรงคนเด้อ
อืม พอยัง ยังยังได้ไปไกลกว่าเก่าเนี่ยจักหน่อยเลยติ อืม หาหรือไม่มันจังแข็งแรง เหมือนปลาคอยไหม้อยู่ได้ <laughs> เออ อ่ะ อันทั้งสามแม่ไปใช่อะ
ทำเฮือน
อืมลมหนาวมีไผจะออกจากเรือนมีมีแต่บ่มีเนาะเงียบกิ๊บมันนี่พี่น้องเอ้ย มันลมแห้งเกินไปทางใดก็ได้ แม้แต่เฮือนไปตู้ปีก็ลม ยืนตารางบ่ได้ ขี่ไม้คน สิไปทางใดมื้อนี้
ถือนะ ยังบ่ฮู้
บ่ฮู้ หมู่ทางไป เป็นหยังคือหมู่ทางไป ฮะ
เราจะไปใช่หรอบ่มีหมู่ไปมัน
เอ้
กูก็กูก็เดี๋ยวนะ
หัวเดียวกระเทียมรีบ อันนี้ผมเอิ้นว่าคนหมู่มีหมู่มีพวกหัวเดียวกระเทียมรีบกระเทียมรีบนะ อืม
จะเลยเด้อลุงเอ้ยบ่มีอะไร
อืม
นอกจาก เอ้ยน้องเองแล้วบ่มี
เอ้เนาะ มาอยู่นี่หาเดือนบ่เห็นหมู่เพิ่นมาหาจักบ่มีหมู่จักเทื่อ
เจ้าบ่ว่าเล่นหยังจะเป็นหยัง
อืมก็สร้างตัวเฮ้
คือใช่ไหม
<laughs> อืม เออเขาจังบ่มาเพิ่นก็สร้างตัวนะ <laughs> อยู่ผู้เดียวผู้เดียวผู้เดียวกระเทียมรีบ อืม
ตอนก็เจ้าก็มาลิ้นเนาะ
อยู่ผู้เดียวก็อยู่กับเอื้อยห้อง
ตอนก็เจ้าก็มาลิ้นมากินตำหุงพร้อมกันแม่เนาะ
อืม ฮะ
แบบมีอย่างกินพร้อมกันกินตำหุงแม่หลายๆจังซี่
อืม
นี่หมู่หลายคนมาเลยบ่มี สบายจิต
ด้วยจิตเนาะ ไม่แหละขนาด ยิ่งลมๆที่ไผก็บ่อยากออกจากเรือนแหล้วคันได้ว่า ไผบ่มีเวียกทางไป
เขายังบ่ทันแล้วเวียก
บางคนก็เข้ายังบ่ได้แล้วเลย
เลย
บางคนก็ทางเขาเข้ามายังเกี่ยวยังบ่ทันแล้วอยู่ เข้านาเขาหลายหม้องอะนะ <laughs> เป็นนา เขาหลายทางเกี่ยว แต่สิเป็นข้าวเจ้ามะลิแต่เบิ่งเป็นข้าวเจ้างัน ข้าวสารเบิดหรือบ่ข้าวสาร
ยังครึ่งหนึง
ยังครึ่งหนึ่ง อืม เบิดกับสีขาวให้นะ
ใช่ แต่มัน
อืม <laughs> สีขาวให้จะได้สอบเนาะ
ชอบนึง
สีหรือ สี สีหรือสีต่ำ
ใช่
สีเอา เออ เออสีเอานะคำต่ำมัน
ตำนี่ยันมันบ่พอกินยันบ่ทันฉันอายเพิ่นจะกินให้
อืม
มื้อหนึ่ง สองถ้วยตอนแรงอีกสองถ้วย
ตำเฮาตำเนี่ยเข่ามิดมิดเข่ามันหักพี่น้องเว้ย
มันเปื่อยนี่
มิดเข่า แม่มันหักแหละเวลาเฮาไปมาพี่หนึ่งมันก็คล้ายเข่า
ถึกรถเขา มาค่อย
อืม
มันหักแต่กอกมันเลย
มันคล้ายๆเข่าอันน่ะ เข่าอย่างนะเข่าปลาย มันสิแบบสั้นเลยพี่น้องเข่าตำ
เลย
เออ เพิ่ง แล้ววานนี่ขึ้นตอกตรงพี่มื้อนี้ไปตอกมื้อนี้ไปขาดพุ่นเนาะ
มันขาดมันเลยนะ
เออ ยังบ่ได้ปล่อยอยู่เบ้นะปล่อยไหม ยังไม่หากินน้ำได้น่ะ
สิบเอ็ดโมงนะ
ป้า ทุตัวยังกินข้าวเช้าเลยไหมนะตัว
มันไปไกลแล้วลูก
เออไปไกลบ่
แต่ไปหนึ่ง
อืม
ปล่อย
โมงสองโมง
ปล่อยช่วยแล้วมันบ่ไปไกลไปแถวบ้าน
สามโมงสี่โมงเมื่อ
แม่นเออ แต่
บางคนเขาก็จะเอาไปแล้วหัน ไปนะก็จะก็จะมาไป
แม่นไปยองพรเข่าเขา อืมเขา เขาเขาบ่ด่าดอกเว้ยแบ่น่ะเขาด่าเจ้าของแบ่นะ เขาเชื่อว่าเปี้ยยะอ่ะนะเนี่ยนะ เปี้ย
อยากจะแม่
เออเปี้ยจ้าแบ่
เลย
มันเขาบอกว่าเปี้ยจ้าแบ่เขาจะเปี้ยจ้าโตนี่ เออ
เจ้าก็ตามหมดทั้งแม่ทั้งคนเลยลุงเอ้ย
ต้องจักเลย
บ่ อืมเพราะว่าเขา เขาเคยเลี้ยงแบ่ตะกี้มัน บ่ได้ยอมคนเขาแล้วคนเขาเจ้าของเองอะนะ เขาก็ยังอยากหายอยู่ <laughs> แบ่เจ้าของแล้วมันหักแล้วมันไล่ไล่ไปมันก็กลับมา มายองบ่กิน แบบมันเหยียบไปชื่อนะ มันสะ เพราะว่าปล่อยสวยมันจะบ่ค่อยไปไกลเพราะว่ามันมันมันหิวแล้วมันจะหาเล่มกิน ลูกลูกไก่ มีจักตัวแล้วเนี่ย
ตายเลยลุงเลยตายช่องต่อ
ตายสองตัว ตัวนั้นอันลูกมันบ่น่ะอันนั้นใหญ่อันตัวนั้น ตัวขาวนะแม่นบ่น่ะ
ไม่เห็นพันการช่วยสิ การอันตุงคือ
แม่นบ่ลูกมันน่ะ
ตุงก็ยังไม่ทันใหญ่ปานนั้นติหรอ
บ่ ไม่ใช่เหรอ มันบ่น้ำอยู่บ่มันมันผักน้ำอยู่บ่
พักพักพักสองตัว
อืม
ใคร นั่นนะ
อืม
อย่าเป็นใจ
เอ้า
มาเกลียดอะไรนะ
เออเสียงหัวไผน่ะ
โอเค
น้องค้ำ
อืม ใช่ไปหาทำไมอ่ะ ฮะ
ตาไปเดียว
โอ้ด้านยังผู้เดียวไปแล้ว
ยานงู
ยันยุง
งู
งู อืมยันงูคบตายอยู่กลางป่าที่จะมีคนพ่อบ่ <laughs> อืม เดี๋ยวนี้ไปผู้เดียวงูเข้าตายกลางป่ายังไม่มีคนเห็นดิ <laughs> เอ้า ตายดีได้พี่น้องเอ้ย
น้องพันแล้วไปผู้เดียวแล้วลูก
ไปใช่
ไปหาหน่อไม้ให้ค่ะ
บอกคือไปก็ไปกันเลย
อืมว่าคำยามมัน ยามช่วงเดือนเจ็ดเดือนแปดเขาคือเขาเคยไปผู้เดียวกันไปได้คนมันหลาย
ลม
แต่ไปช่วงนี้ล่ะคนมันบ่ค่อยเข้าดงเข้าป่าเนาะ
แม่น
มันสิเย็นๆแม่มันเย็นๆแบบเป็นตา
ไปก็จะว่าจิตยาน
พูดแล้วลมนะจากเสียงยังไง
ย้านแบบแบบนึง <laughs> อืม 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 นักแล้ว เอ้ย
คือ
อืมเอา เอาจากภูเขาออกมานี่เป็นหยังเป็นหยัง <laughs> อืม <laughs> เอา เอาแล้วบาดนี้เป็นไปแล้ว <laughs> อาการหนักแล้วพรคำ อืม
คือจะ
อืม เข้าไป อืม
ดีแล้วมันก็รอด
มื้อแรงไปสั่งวายเฮาไปเด้อมื้อแรงเด้อ
ได้เท่าไหร่ บ่
ฮะยังได้ ได้หลายแล้ว
แสนหนึ่งก็ได้สองแสนก็ได้ลูก
อืมสามพันได้บ่
เอาพันก็ได้
ฮะ
สามพันก็จะไปเทินตัดเจ้าอะ
กระเทินตัด
แม่น
อ่ามีเงินอยู่สามพัน
ชาวพันชีย้อน
สามพันสี่ยอด ยอดห้าพัน
ยอดสิบพันสองยอดได้สาวพัน
สองยอดสองยอดสิบพัน สี่ยอดชาวพัน
ว้า อ้าวยอดสิบพันแบบสี่ยอดแบบสามพัน
ยอดสิบพันได้เชียว
ยอดสิบพันนะไปยอดสิบ
ตัวคัก
น่ะตอนให้ไปจ้า
พัน บาบายอด
เออสองยอดสิบพันได้นะ
อ่า
ยอดห้าพัน
ๆอืม
ตัวหน่อยก็ห้าพันตัวใหญ่ก็ห้าพันลุงเลย
เอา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 แต่ยอดใหญ่แล้วเขาว่าน่ะ
เอาก็จะตัดให้เนาะมันคือตอนตัดให้ทางอัน
ว้าว
อายเพิ่นเมื่อหันไอ้นี่เมื่อหัน
ตัดเองนี่
ตัดเองนั่นเอามีแต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้
แต่ว่าเจ้าเจ้าของเฮือนนี่มันไปอยู่เนาะ
เออ ไป มือเราจะเมื่อบ้าน อืม
ตื่นแต่เช้าแบบท่านลูกก็
ไปสั่งตอนแลงก็ได้
อืม
ตอนเช้าก็ไปเอา
ทางเขาเขาว่าสิสั่งมื้ออื่นบัดย้านว่า คืองวดที่แล้วนี่งวดที่เขาไปสั่งว่า เขาบ่อยู่ว่ะ ต้องสั่งไว้ล่วงหน้าบัด
เจ้าเฮ็ด
เจ้าปั่นข้าว
อืม เฮ็ดบดก็บ่มีเนาะ
แกมันแล้ว
แก่ แก่แล้วตัวบ่ได้ไปตัวว่าแก่นะ
<laughs>
เออ
ส่วนหลายก็มันบ่มีคอนมัน มันเป็น ปลาเหลามัน มันบ่ได้เป็นดง
ตัว ตัวบ่จักขอนมันเนาะ
กูจักอยู่
ขอนมันโตเคยเอาตัวตัวต้องจื้อแหละ
มันเปื่อยหมดอยู่
มันเปื่อยมัน
เปื่อยบ่ อืม
บัดทาง ทาง มันเป็นปลาเหลาอะมันสิมีคอนใหญ่ๆบ่มี
เออ อืมตัว ตัวมากินเบิดบ่ขอนน่ะ
บ้าไฟไหม้มัน
บ่ <laughs> มันไปก็ไปหาเฮ็ดก็ไปตามเล่าตามดอนก็บ่มีหมู่ก็ ตัวได้พี่น้องบ่กล้าไปนะเป็นผู้หญิงผู้หญาเพราะมันก็อันตรายหลายอย่าง ทั้ง ว่าไว้ว่าอย่างหนึ่งก็เพื่อความปลอดเพื่อความปลอดภัยก็ทั้งพวกขี้ม้าขี้กาวเนาะมันหลายพี่น้องเว้ย
แม่น
ยิ่งเป็นผู้หญิงจ้ะ
ย้านคนเลยเนาะ
อืม สองมากะ หัวล้มออกนี่ก็ งูก็หลายพี่น้องเว้ย หัวล้มออกทีนะ หลายคือหยังนี่งูงูพิษน่ะ งูอันน่ะ งูเห่างูกระบาไปจ้ะ งูเขียว ตรงนักได้ก็จงอางแล้ว งูเห่าไอ้พวกสัตว์ ที่ว่า
ได้แหละ
เลื้อยคลานที่มีพิษแบบส่วนใหญ่อยากหลายช่วงลมสิ
อืมดิฉันแต่ว่าฉันจงอาง
ถ้าบ่มีหมู่ ที่ว่าผู้ใหญ่ไปนำสิ จังสิมันจังสิกล้าไป ไปกับบ่จักคอนก็คือว่าแหล้วพายก็ ก็ย่อยเป่ามาคือเก่า บางเทื่อคนที่เขาเอาเอา เขาได้มาขายบางคนก็ เขาคอนที่มันเคยออกเขาเอามาป้าไว้หน้าเด้ อุ้ยมาเล่นตามคนอันตามอันนี้
บ่คือจะโดนเลยจะโดนถอนบ่อึด
แม่นอยู่บ้านหนวดแต่ก่อนก็หลายเด้อ ออกตาม ต่อคอนจิกนี่ซุมื้อนี้บ่เฮ็ดคอนจิก
มาเลย
เขา บางเทื่อมันแบ่งเขตไปเขตหน้าไผหน้ามันเบิดแหละ
แม่น ขนาดหน่อไม้เขตก็เจ้าก็ยังบ่กล้าเอาเลยเนาะ
ไป อืม
มาขุดกระปูตอนนั้นหน่อไม้จนมีตัวยังแต่บ่กล้าเอายังก็เจ้าหา
ให้คุดกับปูให้เด้อมื้อนี้เด้อ
ขุดกระโป
อืม
ให้กูนี่ไป
โตแหละ
กูจะไปกับไผลง
ไปผู้เดียว แบบคือ
คือคือสิบ่ได้นะ
ฮะ
แต่บ่โดดมันคนกินไปได้นะ
โอ้ยก็สิไปฮอดย่างฮอด
อืม นี่มื้อมื้อใดตัวสิย่างได้ไปฮอดฮอดได้
น้อง
อืมบ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้จะมื้อใด
ยังบ่ฮู้อยู่
แม่น
อืม คือเทื่อเป็นตู้หกปีท่านไปบ่ย่างได้ฮอดอยู่บ่นี่
ฮอด
ฮอด
บางทีเด้
บางที
แม่น
ตอนนี้ย่างยังบ่ฮอดบ่ตอนนี้น่ะ
ยังบ่ฮู้เด้อยังบ่ทันย่างเลย
อืมฮอดก็ ขี่รถไถพอน้องพันได้ไป มันโอ้สิได้ไปบ่ฮอด ขี่ไทย จ้างเราไปจ้างเราจักสามพันค่ายาสูบ
จ้างกลับไปกับบ้านที่ผ่านเลยลูกเอ้ย
โอ้ สี่สิบพันก็ขี่แล้วเฮ็ดได้จ้ะ
เฮ้ยกูก็ทายสุดแข็งแห้งก้อนกูค่อยไป ไม่จ้างคนตายไปแต่
โย มันยางบ่ฮอดเด้ เขา จะจะบ่ขี่ไปซำนี้มีแต่อีกบ่แฮงแล้วติ
ยังก็ไปซื้อไปให้เราอีกโอ้ย
ซื้อบีอีกสามพันสี่สิบพัน ไปกลับอีก โอ้ผู้นี้เป็นแสนหนึ่ง แพงอีกแล้วเนาะ
แม่น
อืม อืม ปล่อยมันออกมา ช่วยเลยสิบโมงสิบเอ็ดโมงเลย ตัวนั้นอีก บุบุโดนก็คลอดลูกแล้ว ตัวใหญ่นะ
ตัวแดงมาลูก
แม่น มันม่านเลยตัวนั้น มีสองตัวแล้วตามเบิ่งนี่
ขนาดแบกคือทองน้อยๆนึงยังมีช่อง
แม่น นี่สองแน่นี่ แม่แม่ตัวน้อยๆหนึ่ง ลูกลูกก็กินนมแม่ก็ แม่ก็คาคาเปแล้วจ้อยเนาะ
แม่น
แต่กระบาบมัน อันนี้นี่มึงเนี่ยนะอีกประมาณสองเดือนน่าสิคลอดเผลอๆได้หมอสัก
มันรู้สึกมันจัง
แปด มันมันนะ
แบบมันก็เป็นคือคนนั่นแหละลุงเอ้ย
อืมคนกันยังพิการสิ
แม่น
<laughs>
แบกกับพิการจะต้องไป ซ่อมกันอะไร
เออ ตัวเขาซื้อมาเมื่อนั้นตัวแม่ตัวผู้วะพรคำ แม่น
ตัวน้อยฮัน
แม่น
ก็ต้องแม่เลย
ตัวแม่บ่ เออตัวตัวนั้นเขาซื้อเขาเขา เขาไปซื้อตัวผู้เนาะ โอ้ มีแต่แม่แม่ตัวพรคำเนี่ย ออกอีก
แม่นี่
อืม
ลูกชาย น้องแผ่น
อันนี้ว่ามันบ่ตายนั่นมันได้หลายตัวแล้วป่านนี้
เด้อ
เนาะ
ที่เตา
สี่ตัวห้าตัวแล้ว แล้วก็คลอดไว้อีกสองตัวเป็นห้าบาท พุ่นน่ะแม่แม่คือพุ่นน่ะขาปียึกชิวยึกชิวพุ่นน่ะคือ
ไหนลูก
ปุ๊ อืมย่างชักวำชักวำอยู่ หัก หักลูกมันงามเลย
ลูกเราก็ปล่อยไปนะ
งามไม่ลูกมัน
ลูกเรามีแต่ตัวขาวลูก
เนี่ย แม่น
ตัวขาวขาว
เป็นพระเจ้าของได้ดำดิ <laughs> คือว่าลูกมันก็เป็นของเฮามันบ่บ่ใช่ปัญหา งามขี้ได้ก็ได้ <laughs> ตัวได้ ได้พิการ
ป้า
เอาก็
อย่างนี้จ้ะ
ลูกเรียนลูกน้องพรกัน
อ่าฮะ อืม
ปันกระเทย
เออเนาะ
เดี๋ยวได้ได้
ฮ่า ปล่อยปล่อยมันมันเคยไปทางพุ่นเนาะปล่อยมันไปพุ่นเนาะเล่นพุ่นเนาะ มันก็บ่ไปก็แบกคือว่ะ
แบบติดกัน
เออเฮาบ่ได้ขังยุ่มกันเนาะ
เลย
เราต้องขังแบบว่าปล่อยยุ่มกันมันจังสิไปเหมือนกัน
มันแบบทางสาวเพิ่นมาแต่บ้านบอน
อืม อืม ฮะ อ่ะเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับผู้ใหญ่หลายพี่น้องหน่วยขอจบคลิปคลิปไปเด้อบัดมาอัปเดต
เด้อแต่ตังตัง
เบิ่งอาการน้องเพิ่น ก็คือสิ ดีขึ้นตามลำดับเนาะ
โดย
เออ ยาก็กินอยู่เด้อว่ะ
หึ
ยาน่ะ
กิน
ปกติเนาะ
โดย
อืมยา เริ่มแข็งแรงขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะหน่วยขอจบคลิปคลิปไปเด้อบัดเด้อทั้งน้องเพิ่นลำลาเด้อบัดเด้อ
โดยสบายดีเด้อ
โดยโดยโดยอ่าสบายดีเด้อพรคำเด้อ อืม
พรสบายดีหน่อย
เอ่อ ดีๆไม่แห้งบ่จะขู่จะคนเนาะสำหรับคลิปนี้ แล้วมันรวยเนาะ